ผู้ปกครองหลายท่านนะคะ มีคำถามว่าฟันน้ำนมเนี่ยเป็นฝีหนองในช่องปากได้เหรอ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงอันตรายไหม วันนี้นะคะเรามาทำความเข้าใจกันค่ะ ฟันผุเนี่ยเริ่มต้นก็คือว่าจะผุจากผิวฟันนะคะ ซึ่งเป็นเคลือบฟัน ลักษณะอาจจะเป็นสีขาวขุ่น หรือว่าเป็นสีน้ำตาล หรือเป็นสีดำที่ผิวฟัน สัญญาณเนี่ยที่ควรจะต้องรีบมาหาก็คือเด็กปวดฟันมาก มีไข้ อันนี้อันตรายมากนะคะ ถ้ามีไข้ปวดฟันมีบวม ไม่ว่าจะเป็นบวมในปาก หรือว่าบวมนอกปากที่แก้ม หรือว่าเป็นบวมที่ใต้ตาให้รีบมาเลยนะคะ อันตรายเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ คืออันตรายจากตัวฟันเอง ซึ่งตัวฟันในฟันน้ำนมเนี่ย ข้างใต้ของฟันน้ำนมเนี่ยจะมีฟันแท้ที่กำลังสร้างตัวอยู่ ถ้าเชื้อโรคนี้ไปรบกวนส่งผลเสียต่อการสร้างตัวฟันแท้ ก็จะทำให้ฟันแท้เนี่ยมีสีที่เปลี่ยนไป เช่น เป็นสีน้ำตาล หรือบางครั้งเนี่ยหยุดการสร้างผิวฟันและเนื้อฟันไปเลยนะคะ พวกนี้เป็นรุนแรงเนี่ยก็สามารถทำให้ เกิดการติดเชื้อไปที่เนื้อเยื่อรอบๆของฟันแล้วก็รอบใบหน้า เช่น ไปที่ตา ไปที่หู หรือไปที่ต่อมน้ำเหลืองนะคะ หรือบางทีลงมาถึงคอก็มีนะคะ การรักษาก็คือว่าถ้ารุนแรงความรุนแรงนี้เกิดขึ้นเฉพาะในฟัน เราก็สามารถเปิดรักษารากฟันนะคะ และระบายหนองก็อาจจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อร่วมด้วย แต่ถ้าการติดเชื้อนี้ออกนอกฟันไปแล้วไปถึงกระดูก แล้วอาจจะไปที่อวัยวะรอบๆ มีการละลายของรากฟันและมีการละลายของกระดูก อันนี้เราเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องถอนฟันและระบายหนองพร้อมกับให้ยาฆ่าเชื้อนะคะ ถ้าเรามาตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ให้คุณหมอตรวจเช็คทุกหกเดือนนะคะ อย่างน้อยทุกหกเดือน ปีละสองครั้งจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็ให้งดหวานลดละเลิกอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ที่มีน้ำตาลสูง จะเป็นสิ่งที่ช่วยลดการเกิดฟันผุได้มากที่สุดเลยค่ะ
ขอขอบคุณ ทันตแพทย์หญิงสิรินทร์พร ปิยะภิญโญ ทันตแพทย์สาขาทันตกรรมสำหรับเด็ก จากโรงพยาบาลรามคำแหง ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ